วัสดีครับ อุปกรณ์เสริมสำหรับการขับรถที่บางอยากจะแนะนำเลยนะครับ มันจะทำให้ท่านขับรถได้ สบายแล้วก็ ปลอดภัยขึ้นหรือเปล่านะครับ คือถุงมือขับรถครับ มันก็ ออกจะแปลกๆสำหรับชาวไทยอยู่นิดนึงแต่ถ้าเป็น ผู้ใหญ่สมัยก่อนนะครับก็อาจจะไม่แปลกครับเพราะว่าหลายท่านก็นิยมใส่ถุงมือขับรถกันครับ สมัยก่อนเนี่ยท่านจะสังเกตว่าไอ้วงพวงมาลัยอ่ะมันจะเล็กๆนะ ทำไมมันถึงเล็กแบบนั้นนะครับเพราะว่าเขาทำมาให้เอาไว้ใส่ถุงมือขับรถในการขับรถนั่นแหละครับนะมันก็เลยวงเล็กๆแต่มาสมัยใหม่เนี่ยพวงมาลัยมันก็อ่าเรียกว่าอะไรอวบขึ้นนะครับมันก็ถุงมือขับรถก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นนะแต่ว่า มันก็แค่ไม่จำเป็นครับถ้ามีถ้าใส่มันก็ มันก็ ก็ก็ขับได้ดีขึ้นนะบางว่ามันขับสบายขึ้นขับแล้วมันรู้สึกปลอดภัยมั่นใจเออมั่นใจขึ้นครับ ราคา ประมาณเริ่มต้นก็ประมาณ หลักสิบบาทนะครับ เจ็ดแปดสิบบาทนะก็พอใช้ได้แล้วครับถ้าดีๆเป็นหนังดีๆก็ไปถึง พันกว่าบาท สองพัน ก็แล้วแต่แล้วแต่คุณภาพครับ นอกจากนั้นก็จะเป็นถุงมือขับรถแบบที่เขาใช้ในการแข่งขันครับอันนี้ก็จะดีมากแต่ว่าปัญหาของถุงมือขับรถแข่งมันมันเป็นถุงมือเต็มนิ้วครับทำให้มัน เดี๋ยวนี้เราต้องกดโทรศัพท์ไงครับ <laughs> มันไม่สะดวกนะหรือว่าพอมันเป็นถุงมือเต็มนิ้วแล้วเนี่ยมันจะเกาก็ไม่สะดวกครับนะสมมติท่านคันน่ะอ่ะมันก็ไม่สะดวกบางก็จะแนะนำว่าเป็นถุงมือแบบแบบแค่ข้อข้อแรกก็พอนะครับหรืออ่ะครึ่งนิ้วอ่ะถุงมือตัดนิ้วแล้วกันอ่ะครับ ก็จะประสานความสะดวกแล้วก็ความสบายในการขับขี่ขึ้นมาเพราะว่าพอถุงมือมัน มันเราใส่ถุงมือเนี่ยมันก็จะมีความหนาของถุงมือขึ้นมาอีก แล้วตัวถุงมือเนี่ยมันก็จะช่วยไม่ให้มือไม่ให้มือเราที่เป็นเหงื่อเนี่ยลื่นครับแล้วก็ความหนาของถุงมือมันทำให้ มันทำให้เราจับพวงมาลัยได้ดีขึ้นนะครับอ่ะก็ ไปลองหาดูก็ได้ครับ ถ้าหาไม่ได้นะครับก็ถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์ครับ ราคาก็ ที่บางว่าใช้ได้ก็ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทครับก็ก็ดีก็ใช้ได้ดีครับนะ ส่วนสีส่วนอะไรก็แล้วแต่ท่านชอบอะนะการออกแบบก็แล้วแต่ท่านชอบอะบางทีท่านอาจจะต้องซื้อ มาลองหลายๆหลายๆแบบหลายๆคู่ครับเพื่อเอาอันที่ท่าน แบบ มั่นใจชอบนะพอดีกับท่านนะเพราะว่าถ้ามันคับไปหลวมไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสบายแต่ว่ามันก็สบายกว่าไม่ไม่ใส่อ่ะ ราคามันไม่ไม่ได้แพง ก็บางว่าเอาสักประมาณ สามร้อยห้าร้อยก็หรูแล้วครับ คุ้มบางว่าคุ้มครับการขับขี่อะไรมันเพลินขึ้นเยอะครับแล้วจะบอกว่ามันเป็นถุงมือเสริมความซิ่งก็ได้นะครับคือ พอท่านใส่แล้วเนี่ยท่านจะจะซิ่งมากกว่าเดิมเพราะท่านจะรู้สึกมั่นใจรู้สึกอะไรมากกว่าเดิมนะรู้สึกมั่นใจกว่าเดิมอ่ะในไม่ใช่มั่นใจแบบว่าเอ้ยหล่อเว้ยไม่ใช่มั่นใจคือมันมันไม่ลื่นมันมันรู้สึกกระชับมันมันมั่นคงมันมีความมั่นคงมากกว่าเดิมครับนะอ่ะก็ ลองดูครับไม่ไม่ไม่อะไรอะไม่เสียเงินเปล่าหรอกบางว่านะคือถ้าถ้ามันไม่ ไม่ถึงขนาดที่มันจะหลวมเกินหรือคับเกินน่ะคือแค่ใส่ได้เนี่ยท่านลองดูว่าท่านจะพบว่าเออทำไมคนสมัยก่อนเขาถึงใส่กันเพราะว่ามันใส่แล้วมันขับสบายขับดีขึ้นเยอะแม้แต่ถุงมือถุงมือก่อสร้างอ่ะถุงมือผ้าไอ้ถุงมือผ้าคู่ละห้าบาทสิบบาทอ่ะ ถุงมือที่ขายตามร้านวัสดุก่อสร้างอ่ะครับถุงมือก่อสร้างอ่ะ มันก็มันก็ดีมันก็ดีนะเมื่อก่อนบางก็จะซื้อมาแล้วก็เอามาตัดนิ้วเองครับ แล้วก็ ก็ใส่พอมัน ลุยหรือมันอะไรก็ทิ้งนะเพราะมันคู่ละห้าบาทสิบบาทครับเอาเมื่อก่อนบางเคยขายถุงมือด้วยนะครับไอ้ถุงมือก่อสร้างเนี่ยบางซื้อมาเป็นกระสอบเลยนะมันจะเป็นเบอร์เบอร์สามร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยอะไรของมันอ่ะยิ่งเบอร์หนามันก็จะยิ่งแพงแต่ว่ามันก็จะ ก็จะดีกว่าบางๆอ่ะก็แล้วแต่ชอบอ่ะนะสำหรับงานทำเอาไว้ทำงานอ่ะทุกวันนี้บางก็ใส่เวลา ทำรถนะเพราะว่าใส่มาตลอด ข้อดีก็คือมือมันไม่ค่อยเลอะแล้วเวลาจับประจงประแจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ลื่นนะถึงโดนน้ำมันโดนอะไรมันก็ไม่ลื่นครับก็เหมือนกันเอามาใส่ขับรถก็ได้ถุงมือแบบนั้นท่านอาจจะ อาจจะทดลอง ความแนวคิดอันนี้จากถุงมือก่อสร้างก่อนก็ได้ครับลองไปซื้อมาแล้วก็ตัดนิ้วตัดนิ้วเองเลยกรรไกรเนี่ยแหละครับตัดมันรุ่ยแน่นอนครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะมันจะอยู่ได้ไม่นานมันก็อยู่ได้นานนะกว่ามันกว่าบางจะทิ้งก็ประมาณใช้ได้เป็นเดือนนะครับ ซึ่งราคามันก็แค่นั้นแต่ถ้าเป็นถุงมือหนังอ่ะจะพูดถึงถุงมือหนังแท้ครับถุงมือหนังแท้นี่ แน่นอนแหละมันถ้าถ้าเป็นที่ทำมาสำหรับขับรถโดยเฉพาะนะมันดีมากเลยมัน มันเป็นหนังอ่ะเออมันมันเหนียวไม่ใช่มันมันอะไรเออมันเหนียวนั่นแหละมันเหนียวเหนียวพวงมาลัยอ่ะมันทำให้แบบเราจับได้แบบสบายครับ เข้ากงเข้าเกียร์จะรู้สึกดีขึ้นเยอะครับ มันก็เหมือนกับรองเท้าขับรถนั่นแหละนะบางทีมันก็ดูเหมือนไม่จำเป็นแต่ว่าถ้าใส่รองเท้าขับรถขับรถเนี่ย มันก็มันก็ขับได้ได้ดีกว่า รองเท้าขับรถนี่บางเดี๋ยวบางอาจจะลงรูปแทรกไว้ให้นะครับมันเป็นรองเท้ารองเท้าสวมอ่ะที่เป็นรองเท้าหนังนะที่ข้างส้นอ่ะมันจะมีมันจะมีกันลื่นขึ้นมาตรงส้นสูงๆนะ มันก็ถูกออกแบบมาไว้ขับรถนั่นแหละแท้มันมันก็ใช้ได้ดีนะเหมือนกันครับ อันนี้จะเป็นขับรถแบบลำลองนะถ้าเป็นขับรถแข่งก็ก็จะก็ขับได้ดีดีกว่าไม่ใส่นะครับหรือดีกว่าใส่รองเท้าอะไรที่มันมันไม่ได้ออกแบบมาแบบนั้นครับ เป็นอุปกรณ์ที่ แนะนำเลยถ้าหาไม่ได้ก็รองเท้าขี่มอเตอร์ไซค์ บางๆหน่อยครับก็แต่มันจะยุ่งยากไงเพราะรองเท้ามันไม่ไม่ใช่สวมมันก็จะยุ่งยากแต่ถุงมือเนี่ย ถ้าหาหาถุงมือขับรถตรงๆไม่ได้ก็ไปร้านมอเตอร์ไซค์แบบอ่าแบบอะไรมอเตอร์ไซค์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะที่เขามีอุปกรณ์ขี่มอเตอร์ไซค์ขายก็ได้ อันนั้นก็ใช้ได้ดีไปลองก็ได้นะครับบางร้านก็มีให้ลองหรือ หรือเออเอาบางบางลงไว้ในในตะกร้าแล้วกันเนาะเผื่อท่านอาจจะสนใจแต่บางก็ไม่รู้นะว่ามันจะพอดีกับท่านหรือเปล่ามันจะเป็นยังไงนะบางก็ลงไปมั่วๆนะอันไหนเขามีให้ลงก็ลงลงไปท่านอาจจะลองสั่งซื้อมาใส่เล่นๆดูก็ได้ครับ แล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าถุงมือถุงมือ Tactical อ่าท่านก็สามารถหาซื้อได้จากร้านขายของ Tactical อ่ะ มันจะใช้คำว่าภาษาไทยว่าอะไรวะ ถุงมือยุทธวิธีอะไรประมาณนี้ที่มันเอาไว้ใช้ใช้กับกิจกรรมยุทธวิธีอ่ะ <laughs> ไม่ต้องพูดแล้วกันนะอันนั้นก็ใช้ได้ดีนะครับแล้วท่านก็สามารถใช้ใช้ไอ้ถุงมือ Tactical เนี่ยในการในการใช้ไอ้เนี่ยได้ด้วยนะอย่างเงี้ยใช้ไอ้แบบนี้ได้ด้วยครับนะก็มันก็ใช้ได้ดีครับ ราคาก็พอๆกันแหละพอๆกับถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์แหละ อืมเอาไงดีเอาเป็นว่าถ้าท่านหาถุงมือขับรถตรงๆได้นะสู้ราคาไหวถ้าเป็นหนังแท้นะมันจะค่อนข้างแพงมันจะพันกว่าบาทเลยถ้าท่านสู้ไหวแล้วท่านมั่นใจว่าเอ้ยท่านชอบท่านก็จัดถุงมือหนังแท้ขับรถไปถ้าท่านยังไม่มั่นใจหรือหาไม่ได้ก็ถุงมือขี่มอเตอร์ไซค์ราคาสักสามร้อยห้าร้อย ถ้าหาไม่ได้อีกอ่าเผอิญหาถุงมือ Tactical ได้ก็ถุงมือ Tactical บางทีท่านอยู่ตามตามค่ายอ่ะนะครับค่ายก็มักจะมีขายอ่ะตามไอ้พวกไอ้พันธุปกรณ์อ่ะ <laughs> มักมันชอบมีขายนะท่านท่านเคยไปค่ายไหมนะนะค่ายค่ายทหารน่ะมันมักจะมีไอ้ร้านพันธุปกรณ์น่ะนั่นแหละมักจะมีไอ้ถุงมือ Tactical ขายก็ก็ใช้ได้นะครับลองดูครับแต่ถุงมือ Tactical ก็เอ่อไม่แน่ใจนะแต่บางก็เคยเคยมีแบบตัดนิ้วนะอ่าคือถ้ามันไม่ตัดนิ้วมันใช้ลำบากจริงกับสำหรับสำหรับ ในการใช้งานทั่วไปอ่ะแต่ถ้าว่าแบบโอ้ยท่านขับรถแบบจริงจังเลยอ่ะเต็มนิ้วก็ได้เต็มนิ้วก็ดีครับอืม เออมาแนะนำทำไม มันมันดีไงครับเลยมาแนะนำมันเป็นสิ่งที่แบบท่านลงทุนนิดเดียวอ่ะแต่ท่านจะได้แบบความมั่นใจ ความสบายในการขับขี่เพิ่มขึ้นอีกเยอะแบบว่าเฮ้ย รู้งี้กูใส่มาตั้งนานแล้วอ่ะอะไรแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าอ่ะเบื้องต้นก็ ถ้ายังไม่มั่นใจอะไรเลยนะท่านลองลองถุงมือก่อสร้างดูก่อนครับมันถูกดี เดี๋ยวนี้ถุงมือก่อสร้างแบบที่มันมีไอ ไอยางเม็ดยางเหนียวเหนียวพ่นอ่าไม่ใช่พ่นอ่ะเป็นจุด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 อ่ะก็ก็ใช้ได้ดีนะครับก็ใช้ได้ดีอืม ครับผมเอาประมาณนี้ครับขอบคุณครับ